หากเอ่ยชื่อประเทศซีเรียในปัจจุบัน หลายคนอาจนึกถึงสงครามกลางเมืองอันยืดเยื้อ ชายแดนที่เต็มไปด้วยผู้ลี้ภัย หรือซากเมืองโบราณที่ถูกทำลายด้วยระเบิด แต่คุณรู้หรือไม่ว่าเมื่อกว่าร้อยปีก่อน ซีเรียเคยมีราชอาณาจักรของตนเอง มีพระราชา มีธงชาติ และมีความฝัน ชายผู้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกและองค์เดียวของซีเรียในยุคสมัยใหม่นั้น คือ ไฟซอล อิบาย ฮุสเซน หรือที่รู้จักกันในนามไฟซอลที่หนึ่ง กษัตริย์อาหรับผู้ไม่เคยละทิ้งความฝันของชาติอาหรับในการลุกขึ้นยืนด้วยตนเอง แต่ไฟซอลไม่ได้ครองราชย์นานนัก เขาปกครองซีเรียเพียงสี่เดือน ก่อนถูกจักรวรรดิฝรั่งเศสบุกยึดประเทศ และขับไล่เขาออกจากแผ่นดิน การขึ้นครองราชย์และการสูญเสียราชบัลลังก์ของไฟซอล ไม่เพียงเป็นเรื่องส่วนบุคคล แต่เป็นสัญลักษณ์ของการดิ้นรนของโลกอาหรับในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ต้องเผชิญกับการแทรกแซงของชาติมหาอำนาจ การล่าอาณานิคม และความฝันที่ถูกหักหลัง เรื่องราวในตอนแรกของซีรีส์นี้ จะพาคุณย้อนกลับไปยังช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เพื่อเข้าใจว่าเหตุใดกษัตริย์องค์เดียวของซีเรียจึงปรากฏขึ้น และทำไมเขาจึงต้องจากไปอย่างเงียบงัน ไฟซอลเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า ที่เมืองเมกะ ซึ่งขณะนั้นเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิออตโตมัน ครอบครัวของเขาเป็นเชื้อสายเผ่า Hashemite ซึ่งสืบสายตรงจากศาสดามูฮัมหมัด เขาเป็นบุตรของฮุสเซน อิบอาลี ชายผู้ต่อมาจะกลายเป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการปฏิวัติอาหรับ ครอบครัวของไฟซอลไม่ได้เป็นราชวงศ์แบบยุโรป แต่เป็นผู้นำเผ่าที่มีอิทธิพลในแถบคาบสมุทรอาระเบีย ไฟซอลได้รับการศึกษาจากโรงเรียนทหารในอิสตันบูล และผ่านประสบการณ์การเมืองในฐานะสมาชิกสภาของออตโตมัน ซึ่งช่วยหล่อหลอมเขาให้กลายเป็นนักการเมือง ผู้มีความทะเยอทะยานในเวลาต่อมาในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ จักรวรรดิออตโตมันเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ ภายหลังการพ่ายแพ้ในสงครามและการกบฏภายใน ชาวอาหรับจำนวนมากเริ่มใฝ่ฝันถึงการมีเอกราชของตนเอง เมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่ จักรวรรดิออตโตมันเข้าร่วมสงครามเคียงข้างกับเยอรมนีและออสเตรียฮังการี ขณะที่อังกฤษและฝรั่งเศสเป็นฝ่ายตรงข้าม อังกฤษซึ่งมีอาณานิคมมากมายในตะวันออกกลางและอินเดีย ไม่ต้องการให้ออตโตมันคุกคามผลประโยชน์ของตน จึงเริ่มมองหาพันธมิตรในหมู่ผู้นำอาหรับในปี หนึ่งพันเก้าร้ สิบหก อังกฤษส่งตัวแทนไปเจรจากับฮุสเซนอิบอาลีซึ่งเป็นบิดาของไฟซอล โดยให้คำมั่นว่าจะสนับสนุนการจัดตั้งรัฐอาหรับเอกราชหลังสงคราม หากชาวอาหรับลุกขึ้นต่อต้านออตโตมัน ข้อตกลงลับที่รู้จักกันในชื่อ ฮุสเซนแมคมาฮอน Correspondence ได้วางรากฐานให้เกิดการปฏิวัติอาหรับ ไฟซอลกลายเป็นผู้นำทัพคนสำคัญในปฏิวัตินั้น โดยได้รับความช่วยเหลือจากสายลับอังกฤษชื่อดังลอเรนซ์แห่งอาระเบีย ทั้งสองคนเดินทางผ่านทะเลทราย ขับไล่อำนาจของออตโตมัน และจุดไฟให้เกิดขบวนการชาตินิยมอาหรับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ไฟซอลสามารถยึดเมืองดามัสกัสได้สำเร็จ พร้อมกับตั้งรัฐบาลชั่วคราว นั่นคือจุดเริ่มต้นของฝัน ที่จะสร้างชาติอาหรับเสรีจากเมดิเตอร์เรเนียนจรดทะเลอาหรับ แต่เบื้องหลังความหวังนั้น มีเงามืดของการเมืองโลกซ่อนอยู่ ในขณะที่ไฟซอลและชาวอาหรับกำลังสู้เพื่อเอกราช อังกฤษและฝรั่งเศสได้ทำข้อตกลงลับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ที่รู้จักกันในชื่อ Sykes-Picot Agreement ตามข้อตกลงนี้ ฝรั่งเศสจะควบคุมซีเรียและเลบานอน อังกฤษจะควบคุมอิรัก ปาเลสไตน์ และทรานจอร์แดน ข้อตกลงดังกล่าวถูกปกปิดไว้จากชาวอาหรับ แม้กระทั่งไฟซอลเองก็ไม่รู้มาก่อน จนกระทั่งมีการเปิดเผยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด โดยรัสเซียหลังการปฏิวัติคอมมิวนิสต์ เมื่อไฟซอลรู้เรื่องนี้ เขารู้สึกเสียใจและโกรธ แต่ยังคงพยายามรักษาความสัมพันธ์กับอังกฤษ ด้วยความหวังว่าพวกเขาจะยอมให้มีรัฐอาหรับตามคำสัญญาเดิม ในเดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ชาวซีเรียได้จัดการประชุมใหญ่ที่มาดัสกัส และประกาศสถาปนาราชอาณาจักรซีเรีย โดยแต่งตั้งให้ไฟซอลเป็นกษัตริย์อย่างเป็นทางการ พระองค์ได้ประกาศรัฐธรรมนูญอันเป็นประชาธิปไตย จัดตั้งรัฐบาล และตั้งเป้าจะพัฒนาเศรษฐกิจ การศึกษาและการทูต โดยเน้นความเป็นอาหรับและอิสลาม แต่การขึ้นครองราชย์ของไฟซอลนั้น ขัดต่อข้อตกลง ไซค์สปิโก โดยตรง ซึ่งทำให้ฝรั่งเศสไม่อาจยอมรับได้ ฝรั่งเศส ภายใต้การนำของพลเอกเฮนรี่ ออกคำสั่งให้ไฟซอลยกเลิกรัฐบาลของตน และยอมรับการปกครองของฝรั่งเศส ไฟซอลพยายามเจรจา แต่สุดท้ายในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กองทัพฝรั่งเศสบุกโจมตีซีเรียที่เมซาลุน กองกำลังซีเรียซึ่งมีจำนวนน้อยและขาดอาวุธสมัยใหม่พ่ายแพ้ในเวลาไม่กี่ชั่วโมง รัฐมนตรีกลาโหมของซีเรียถูกสังหารในสนามรบ และเมืองดามัสกัสก็ตกอยู่ในมือของฝรั่งเศส ไฟซอลถูกบังคับให้สละราชบัลลังก์และลี้ภัยออกจากประเทศโดยไม่มีโอกาสแม้แต่จะกล่าวลาประชาชน ราชอาณาจักรซีเรียมีอายุเพียงสี่เดือน แต่ทิ้งร่องรอยลึกไว้ในประวัติศาสตร์โลกอาหรับ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความฝันที่ถูกหักหลังความพยายามของประชาชนในการกำหนดชะตากรรมของตนเอง ท่ามกลางแรงกดดันจากอาณานิคมยุโรป ไฟซอลกลายเป็นฮีโร่ของชาวอาหรับ แม้จะพ่ายแพ้ แต่เขาไม่เคยยอมแพ้ และเรื่องราวของเขายังไม่จบในตอนต่อไป เราจะติดตามไฟซอลในบทบาทใหม่ ชายไร้บัลลังก์ที่กำลังจะกลายเป็นกษัตริย์ของอีกประเทศหนึ่ง